สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตทิศทางอากาศและเส้นทางฝนประจำวันกันครับวันนี้ วันศุกร์ที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ก่อนอื่นเราก็ไปอัปเดตทิศทางพายุชบาที่มีอิทธิพลทางอ้อมกับอากาศในบ้านของเราก่อนนะครับเห็นไหมครับจากภาพถ่ายดาวเทียมที่ทุกท่านเห็นกันอยู่เป็นพายุโซนร้อน โซนร้อนชบาในวันเช้าวันนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นไปอีกฮะ ด้วยความเร็วลม แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะความกดใกล้ศูนย์กลาง เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิบาร์ และก็คาดหมายว่าจะมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบ่ายวันนี้นะครับเนาะ แล้วก็จะพัฒนาไปถึงพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งฮะก่อนขึ้นฝั่งในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้คือวันที่สองกรกฎาคมนะฮะขณะนี้ก็หมุนวนอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำนะฮะเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆฮะมีทิศทางเคลื่อนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะโดยจะเคลื่อนผ่านเกาะ ไหหลำแล้วก็เข้าประเทศจีนตอนใต้ไปที่นครหนานหนิงนะฮะ ในขณะที่ศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นนาวีของกองทัพเรือสหรัฐนะฮะหรือ หรือ เจ ที ดับเบิลยู ซี ฮะก็ให้แท็กเส้นทางไปในแนวทางเดียวกันกับซูมเอิร์ธนั่นก็คือ ในเช้าวันนี้ฮะให้ความเร็วลมพายุชบาอยู่ที่ ห้าสิบห้า นอตนะฮะหรือประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นพายุโซนร้อนรุนแรงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เจ ที ดับเบิลยู ซี นะครับโดยในช่วงเย็นและค่ำของวันนี้ก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งด้วยความเร็วลม หกสิบห้า นอตหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะมีทิศทางเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือ ผ่านเกาะไหหลำเหมือนกันนะฮะขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในเช้าวันพรุ่งนี้คือวันที่สองกรกฎาคมนะครับ มาก็เราก็มาติดตามนะครับพี่น้องว่าพายุจะเปลี่ยนทางหรือไม่ฮะหรือเป็นไปตามคาดหมายหรือเปล่านะฮะโดยในวันนี้เราก็ยังคงคาดหมายเส้นทางฝนกันด้วยพื้นลมเดิมนะครับ เหมือนเมื่อวานก็คือพื้นลม เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลหรือชั้นมรสุมกำลังปานกลางนะฮะ สูงจากพื้น สามพันห้าร้อย เมตรอีกเช่นเคยนะเพื่ออะไรครับพี่น้องก็เพื่อส่องทิศทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่แถวๆบริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยในวันนี้แล้วก็ตำแหน่งพายุโซนร้อนพายุชบาด้วยเพราะเราจะเห็นทรงกลมทรงเกลียวมันชัดเจน เลยใช้ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลมรสุมชั้นปานกลางเนี่ยครับมาดูกันพร้อมๆกับดูทรงแนวลมมรสุมเติมความชื้นไปด้วยในเลยเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้พี่น้องมองด้านบนก่อนครับ ฮะลองมองด้านบนก่อนเลยครับก็จะเห็นนะฮะพี่น้อง พื้นลมมรสุมฮะกระฮะ ลมมรสุมควงสว่านอยู่นะครับทวนเข็มนาฬิกายกตัวเข้าสู่ศูนย์กลางนะฮะก็เป็นวงไซโคนิกนะฮะนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำฮะโดยในเช้าวันนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงรายนะฮะพี่น้องจะสังเกตหรือจะเห็นจากประสบการณ์ที่เห็นมาเรื่อยๆเป็นไงครับอีตรงพื้นที่ตรงกลางศูนย์กลางหย่อมก็จะไม่ค่อยมีฝนหรอกครับเพราะว่ามันเป็น stable หรือนมลมนิ่งเสถียรนั่นเองนะเอ๊ะเอ๊ะทำไมศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ทำไมฝนไม่ค่อยมีอันนั้นไม่ต้องตกใจฮะมันก็จะค่อยๆขยายจากวงในไปวงนอกแต่ตรงกลางที่หย่อมมันอยู่เนี่ยจะไม่ค่อยมีฝนแล้วครับแต่ฝนนั้นก็จะวนกระจายตกพรำนะฮะในแนวขอบรอบไซโคนิกของหย่อมโลนั่นเองสาดพรมน้ำใส่ไปทั่วบริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็หย่อม L เล็กๆนี้ก็จะทำให้เกิดร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมนะฮะเข้าสู่เชื่อมเข้าสู่ พายุชบาด้วยนั่นเองตามเส้นคู่สีดำเห็นไหมครับ ลักษณะเช่นนี้นะฮะก็จะทำให้ในวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงวันเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่สองกรกฎาคม ก็จะมีฝนตกระดับปานกลางขึ้นไปโดยลักษณะก็ ฝนก็ไม่หนักรุนแรงมากมายนะครับพี่น้องก็จะเป็นฝนพรำนะฮะตกสะสมในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ฮะ จังหวัดลำพูนลำปางฮะเชียงรายพะเยาแล้วก็จังหวัดน่านฮะแล้วก็จะมีฝนเล็กน้อยฮะฝนเล็กน้อยโดยทั่วไปครับถึงปานกลางรอบนอกไซโคนิกของลมนะฮะลมเจ็ดร้อยเนี่ยครับบริเวณจังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์และก็จังหวัดพิษณุโลกครับ โดยเราไปดูทรงลมฮะทรงลมแนวลมล่างเติมความชื้นกันต่อตามลูกศรสีดำเป็นไงครับพี่น้องวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะลมมรสุมพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงเลยนะฮะจากพื้นสเกลสีเขียวถึงสีไข่ไก่โดยแรง แรงค่อนข้างแรงนั้นโดยเฉพาะพื้นที่อีสานนะครับแรงเห็นไหมครับ ซึ่งแนวลมในวันนี้ก็เป็นทิศตะวันตกนะตะวันตก ก็มีเฉียงเหนือบ้างนะฮะแต่ก็เป็นตะวันตกเป็นส่วนใหญ่กระดกหัวขึ้นมาอีกนิดจากเมื่อวานนะฮะโดยเฉพาะในแนวภาคกลางและภาคอีสานล่างดังนั้นสองภาคนี้ก็จะมีฝนนะช่วงล่างนะช่วงล่างของภาคนะฮะมีฝนเพิ่มโดยลมมรสุมถูกเหนี่ยวนำให้พัดเข้าหาพายุชบาในทะเลจีนใต้และพัดสอบเบียดกันในพื้นที่ภาคอีสานด้านคมขวานนะหรือแนวตะวันออกฮะแนวลมแบบนี้ก็อย่างที่เคยเล่าให้ ฟังแล้วให้พี่น้องฟังบางส่วนมันก็ กดจมฮะฝนยกตัวติดหน้าเขาหลังเขาฝนก็จะเบากว่าโมเดล นั่นก็คือภาคเหนือล่างแล้วก็ภาคเหนือล่างก็จะมีฝนเป็นบางแห่งเท่านั้นก็คือจังหวัดตากนะฮะพื้นที่ติดชายแดนตะวันตกตรงลมเบียดลมซัดเข้ามาแน่นๆมันก็จะล้นเขาออกมาแล้วก็ในแนวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่เป็นแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนร้อยละสี่สิบนะของพื้นที่เป็นฝนส่วนใหญ่จากแนวร่องพาดและแนวสอบเบียดของลมปลายนะฮะ โดยจะมีฝนปานกลางขึ้นไปได้ในบริเวณจังหวัดบึงกาฬนะฮะอุดรธานีสกลนครนครพนม จังหวัดกาฬสินธุ์ฮะมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีแล้วก็มีเพิ่มมาที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ สุรินทร์อีกติดศรีสะเกษนะครับ ก็ภาคอีสานล่างวันนี้ก็ฝนก็จะเพิ่มนะฮะโดยภาคกลางก็จะมีฝน ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะฮะฝนส่วนใหญ่ก็ตกบริเวณจังหวัดภาคกลางด้านล่างนะก็คือพื้นที่ที่ติดแนวขอบ อ่าวตัวกอแนวรับลมนะฮะก็ได้แก่สระบุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ สำหรับภาคตะวันออกนั้นก็เป็นแนวรับลมมรสุมที่วิ่งเข้าหาพายุเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องสงสัยดังนั้นฝนก็ต้องดีกว่าเขาแน่นอนนะภาคนี้ฮะ ก็จะมีฝนได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ฮะบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีฝนวันนี้น่าจะถึงสระแก้วด้วยนะครับจังหวัดสระแก้วชลบุรีนะฮะระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะฮะสำหรับภาคใต้ก็เช่นกันก็จะมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ก็เดิมๆครับในแนวรับลมด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ นั่น <coughs> นั่นก็คือบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง แล้วก็จังหวัดสตูลนะพี่น้อง คลื่นลมในทะเลวันนี้ถึงพรุ่งนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับเริ่มแรงขึ้นนะครับโดยฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสำหรับฝั่งอันดามันคลื่นสูงสองเมตรฮะบริเวณที่มีฝนนะคลื่นจะสูงกว่าสามเมตรนะครับของฝั่งอันดามันเห็นไหมครับพี่น้องตรงสีม่วงๆดังนั้นพี่น้องชาวเรือก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็อากาศก็มีประมาณนี้วันนี้พรุ่งนี้สวัสดีครับ